สวัสดีค่ะโค้ชเนยนะคะ วันนี้โค้ชเนยนะคะจะพาไปทำ ibis Paint นะคะ จะไปใส่ข้อความตัวอักษรให้เป็น เงานะคะ เราลองไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ให้ไปโหลดตัว ibis Paint มาก่อนนะคะ เมื่อโหลดมาแล้วแตะไปที่โลโก้ ibis Paint เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ ก็ให้มองมาตรงกลางนะคะ จะมีแกลเลอรี่ของฉันนะคะ เป็นพู่กันอยู่นะคะ ซ้ายมือสุดเลยเป็นรูปกลมๆ แตะไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเข้ามาเราก็จะเจอไฟล์เก่าแบบนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยทำงานมาก่อน จะไม่มีไฟล์เก่าค้างอยู่แบบนี้นะคะ จากนั้นให้มากดเครื่องหมายบวกซ้ายมือนะคะ ตัวสีฟ้าๆมุมล่างซ้ายมือเข้ามาเลยค่ะ ให้มาใส่ขนาดนะคะ การตั้งค่าขนาด layer นะคะของเรานะคะ วันนี้จะพาทำตัวสติกเกอร์ลายนะคะ ก็อยู่ที่ 370 คูณด้วย 320 นะคะ จากนั้นให้กดโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วเราจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ เป็นรูปแกลเลอรี่นะคะ เราก็บีบย่อขนาดตรงนี้ลงมาได้เลย นะบีบแบบนี้นะ จากนั้นให้เรานะคะมาสังเกต layer ตรงเลข1นะคะ ด้านล่างจะมีกระดาษซ้อนกันอยู่2ใบนะคะ จิ้มลงไปแบบนี้เลยนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมซ้อนกันอยู่นะคะ ประมาณ3ชั้น ให้เรานะคะ ตอนนี้โค้ชเนยจะให้เพิ่ม layer ไปก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ทุกคนงงนะคะ มองลงมา มองข้างๆ จะมีเครื่องหมายบวกสี่เหลี่ยมกล้องนะคะ ให้กดเครื่องหมายบวกนะคะ ไป4ครั้งนะคะ เราจะทำการเพิ่ม layer ทั้งหมด4ครั้งค่ะ 1 2 3 4 ตอนนี้เราจะได้ layer มาทั้งหมด5 layer ตามหมายเลขตรงนี้นะคะ จากนั้นให้เรานะคะเอานิ้วมากดที่ layer ที่1ค่ะ ให้เราเอานิ้วมากดที่ layer ที่1นะคะ layer ที่1ให้เรานะคะ มองตรงนี้นะ ให้เรามองตรงข้างตรงด้านล่างสุดนะคะคำว่าพื้นหลังนะคะ พื้นหลังจะมีกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ วางอยู่ซ้อนกัน3กรอบนะคะ เรียงกันอยู่3กรอบ ให้ทุกท่านนะคะ ไปจิ้มเอาสี่เหลี่ยมตรงกลางมาดูมันจะเป็นพื้นตะข่ายอย่างนี้นะคะ ถ้าเราเลือกอันขวาสุดมันก็จะเป็นดำนะคะ ทีนี้ถ้าเราเลือกอันแรกมันก็จะเป็นพื้นผิวปกตินะคะ ที่เราใช้งานกัน วันนี้จะทำสติกเกอร์ลายให้เราเลือกอันที่2นะคะ แล้วก็มองมาทางด้านซ้ายมือค่ะ จะมีรูปกล้อง ให้แตะไปที่รูปกล้อง เพื่อไปทำการเลือกรูปมาจากแกลเลอรี่นะคะ ใครที่รูปอยู่หน้านี้ใช้หน้านี้ได้เลยนะคะ ใช้หน้านี้ได้เลย เดี๋ยวนะคะ ทีนี้โค้ชเนยจะไปเอารูปจากแกลเลอรี่นะคะ แตะเข้ามาแล้วมองทางซ้ายมือจะมีขีด3ขีดอยู่นะคะ ให้จิ้มไป แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ค่ะ จะเจอคำว่ารูปนะคะ แล้วก็ไปเลือกรูปของเรานะคะ ที่อยู่ในแกลเลอรี่ขึ้นมา1รูป เป็นรูปที่ไดคัตแล้วนะคะ สมมุติโค้ชเนยนะคะ ได้รูปนี้มานะคะ เขาบอกว่าการทำสติกเกอร์ลายรูปที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดก็คือรูปที่มองเห็นสรีระของเรานะคะ ตั้งแต่หัวถึงหน้าอกนะคะ เห็นแขนเห็นอะไรอย่างนี้นะคะ พอดีโค้ชเนยไม่มีรูปนั้นนะคะ ก็เอาเดี๋ยวทำรูปนี้ให้ดูแล้วกันเนาะ เมื่อได้รูปนี้มานะคะ เราก็จัดวางค่ะ ตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ เลื่อนเข้าไปค่ะ ตรงนี้เราสามารถทำการขยายตัวสติกเกอร์ของเรานะคะ ให้เต็มฟิล์มนะคะ ได้เลยนะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จัดวางไปนะคะ มีเครื่องหมายบวกสีเขียวด้านล่างให้จิ้มเครื่องหมายบวกสีเขียวไปค่ะ แยกลายเส้นภาพวาดตรงนี้ให้ตอบยกเลิกทุกครั้งนะคะ เราจะไม่เอานะคะ จากนั้นให้ทุกท่านนะคะ กดไปที่ layer ที่ 3 ค่ะ ตอนนี้รูปเรามาอยู่ layer ที่ 2 นะคะ ให้เรากด layer ที่ 3 ค่ะ ให้เป็นแถบสีน้ำเงินแบบนี้ ขอโทษค่ะ ให้ไปที่ layer ที่ 4 เลยค่ะ ข้าม layer ที่ 3 ไปนะคะ ให้ไปกดที่ layer ที่ 4 เว้น layer ที่ 3 ไว้แบบนี้นะ จากนั้นให้เรานะคะเลือกพู่กันซ้ายมือตรงนี้ค่ะ ให้แตะไปที่ตัว T นะคะ แล้วก็ตัว T ให้แตะไปที่ตัว T ตัวนี้นะ แล้วก็เอานิ้วเรามาแตะตรงพื้นที่โล่งๆตรงตาข่ายนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความเข้าไปค่ะ ลากรูปของเราลงมานะคะ เพื่อให้รู้ตำแหน่งนะคะ จากนั้นให้มากดพื้นที่โล่งๆตรงอักขระตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ข้อความค่ะ ข้อความให้สอดคล้องกับรูปภาพของเราด้วยนะคะ อันนี้ โค้ชเนยพิมพ์คำว่าคุณทำได้ อย่างนี้นะคะ ฟอนต์ตรงนี้เป็นการเลือกฟอนต์นะคะ ภาษาไทยนะคะ เป็นการเลือกฟอนต์จะใช้ฟอนต์อะไรก็จิ้มเข้าไปเลือกเลยนะคะ ตรงกลางนะคะ ตัวนี้เป็นขนาดนะคะ เราสามารถปรับขนาด ของข้อความเราได้นะคะ แบบนี้นะ ปรับขนาดข้อความของเราได้ แล้วก็รูปแบบก็จะเป็นสีของตัวอักษรนะคะ บรรทัดแรกนะคะ เป็นอักขระจะเป็นสีนะคะ เป็นสี เราต้องการสีอะไรเราใส่พิมพ์ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวที่2เป็นเส้นขอบนะคะ เราจะใช้ขอบสีอะไรก็ใส่เข้าไปเลย นะคะ ตรงนี้เลือกเส้นขอบได้นะคะ แบบนี้ ถ้าสมมติเราเลือกสีดำ เลือกสีสว่างก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เลือกสีดำให้ดูก่อนละกัน แล้วเราค่อยขยับเลื่อนตรงนี้ แล้วเราก็ตอบเครื่องหมายถูกไปนะคะ ถ้าเราต้องการแก้ไขตัวอักษรนะคะ ให้มากดที่ลูกศรตรงนี้นะ ตรงในกรอบแดงๆ ตรงข้างใต้นี้จิ้มไปค่ะ ตัวดินสอ แล้วเราก็ลากแผ่นงานของเราลงมานะคะ ให้ไปดูที่ขนาด ถ้าสมมติต้องการขยายเพิ่มนะคะ ต้องการขยายเพิ่มให้กดแบบนี้นะ ขยายออกมา ทางลากออกมาทางขวาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นให้กดเครื่องหมายถูกไปค่ะ ในลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็กดกลับมาที่ layer ของเรานะคะ ข้างล่างเป็น layer ที่ 5 แบบนี้นะคะ ตอนนี้มันขึ้นไปเยอะเลยใช่ไหมคะ ให้เราลบค่ะ ให้เราลบ layer ที่ 4 ออกนะคะ แตะไปแล้วก็ลบลงถังขยะ เราจะให้เหลือ layer ที่ 3 แล้ว เราจะมา ทำเงานะคะ ให้ตัวหนังสือ เพราะฉะนั้นเราต้องมาที่ layer ที่ 3 แต่ตอนนี้นะคะ ให้ทุกท่านแตะไปที่ layer ที่ 4 แบบนี้ก่อนนะคะ ให้ปิดเครื่องหมายตรงเครื่องหมายลูกศรหัวทิ่มลงซ้อนกันสีเทาๆนี้ลงมาค่ะ ให้สังเกตนะคะ ตรงกลางโทรศัพท์จะมีเส้นปะอยู่นะคะ ให้เอานิ้วนะคะ แตะไปที่เส้นปะตรงนี้ จากนั้นให้เลือกคำว่าโปร่งใสนะคะ ตรงนี้นะคะ เลือกคำว่าโปร่งใส เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้มากดที่ layer ที่ 4 ด้านล่างนะคะ จิ้มไป แล้วก็เอานิ้วมาจิ้มที่ layer ว่างนะคะ ที่ให้เว้นเมื่อกี้นี้ที่ layer ที่ 3 เราสังเกตภาพเล็กๆตรงนี้นะคะ จะมีการเคลื่อนไหวของเส้นปะ ให้กดปิดตรงนี้มาค่ะ เห็นไหมคะ จะมีการสั่นไหวเคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้นะ จากนั้นให้เรามากดตัว T ค่ะ ตัว T ตัวนี้นะคะ ไปเลือกแปรงสีค่ะ กดไปเลือกแปรงสีขึ้นมานะคะ เราจะมาเลือกหัวปากกาเรานะคะ เราจะมาใช้ Airbrush Airbrush ขนาดปกติคือตัวนี้นะคะ จิ้มไปที่ลูกศรตัวนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกหัว Airbrush นะคะ ก็ใช้ประมาณ 70 ก็ได้ค่ะนะคะ ใช้ประมาณ 60-70 อะไรตรงนี้นะคะ เงาตรงนี้ก็อยู่ที่ 70 นะคะ จากนั้นให้กดลูกศรตรงนี้ปิดลงมาค่ะ ใกล้ๆกับพู่กัน ปิดเครื่องมือ ให้เราทำการระบายค่ะ ตรงนี้ระบายไปเลยนะคะ จะออกนอกเส้นยังไงก็ได้นะคะ ให้ระบายไปเลย เมื่อได้เราระบายเสร็จตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ให้เรานะคะกลับมากดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเส้นปะด้านบนตรงนี้นะคะ 1 ที แล้วก็กดคำว่าลบพื้นที่เลือกนะคะ เลือกพื้นที่เลือกตรงนี้นะคะ ตรงที่มีเครื่องหมายตรงนี้จิ้มไปนะคะ จากนั้นให้เรากลับมาที่ layer ค่ะ เห็น layer ที่ 3 ไหมคะ ตรงนี้กลับมาที่ layer ให้มาแตะเครื่องหมาย4ทิศตรงนี้ค่ะ ตรงแนวตั้งตรงนี้นะ จิ้มไปค่ะ เมื่อเราแตะนะคะ เราลองขยับค่ะ เห็นไหมคะ มันจะเกิดอะไรขึ้น เกิดเงาซ้อนขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราสามารถขยายเงาตรงนี้ให้ใหญ่ออกได้ โดยการใช้นิ้วถ่างนะคะ แล้วเราก็วางเงาไปข้างหลังตัวอักษรเราแบบนี้นะคะ วางทาบไปในลักษณะแบบนี้ ถ้ามันใหญ่ไปนะคะ เราก็บีบนะคะ บีบเงาเราเข้ามาให้มันไม่ล้นนะคะ อยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะมีเงา จากนั้นให้กดเครื่องหมายถูกนะคะ ตรงนี้นะ สีเขียว แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งให้ไปกดที่พู่กันค่ะ ตรงนี้นะคะ มาเลือกคำว่า Filter นะคะ Filter ตรงนี้นะคะ FX ตรงนี้นะคะ แล้วลงมาดูข้างล่างค่ะ มันจะมีเมนูตรงนี้นะคะ เมนูปรับสีเบอร์ รูปแบบการวาดนะคะ ตรงนี้เราสามารถมาเลือกใช้ได้เลยนะคะ ว่าเราจะเอาตัวอักษรที่เบลอตรงนั้นนะเป็นแบบไหนนะคะ เบลอฉากหลังนะคะ เราก็เลือกไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ให้เราเลือกเล่นนะคะ ว่าเราจะเอาความชัดความฟุ้งฟิ้งขนาดไหนนะคะ เราก็เลือกเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะคะ ถ้ามาอย่างนี้มันก็จะเป็นแบบมีเงาเงาแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้กดเครื่องหมายถูกตรงนี้ไปค่ะ เมื่อเราได้เงาที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตรงนี้ก็เสร็จขั้นตอนแล้ว ให้เรากดเครื่องหมายกากบาทนะคะ เดี๋ยวโค้ชเนยจะเมื่อเราได้ในลักษณะตัวเบอร์ของตัวอักษรแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทุกท่านนะคะ กดเครื่องหมายกากบาทสีแดงนะคะ มุมนี้ออกไปได้เลยนะ มุมนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการทำตัวสติกเกอร์ลายนะคะ การทำตัวอักษรเบอร์ การใส่เงาให้ตัวอักษรในวันนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ